ปีใหม่นี้ครับผมอาจจะยาวไปเลยนะถึงช่วงในตัวของตรุษจีนหรือวาเลนไทน์ก็แล้วแต่ก็เป็นเทศกาลในเรื่องของการพักผ่อนนะเรื่องของการเดินทางก็มีส่วนนะครับผมหลายคนหลายท่านหารถใช้หารถสักคันหนึ่งนะครับในช่วงก่อนสิ้นปีหรือต้นปีก็แล้วแต่นะครับใช้สำหรับไปเดินทางท่องเที่ยวนะแล้วตอนนี้นะครับผมพวกกระแสนะครับเรื่องการเดินทาง7ที่นั่งนะครับแล้วก็แนะนำว่าขับ4 4 wheel ด้วยนี่มาแรงมากๆเลยแล้วก็แนะนำครับตัวนี้เขาก็ยังแรงไม่หยุดนะกับตัวของ Fortuner ครับคันนี้เป็น 2.8 ตัว V ขับ4 4 wheel ครับปี 2019 ครับสีขาวยอดฮิตพิมพ์นิยมหน้าตาแบบนี้นะครับผมโอ้ขับกันเยอะนะบนท้องถนนนี่กินข้าวกินอะไรทีหันไปนี่ต้องเจอนะต้องมี Fortuner ขับผ่านกันเยอะมากๆนะครับผมยืนยันนะครับเป็นเครื่องการันตีในเรื่องของคุณภาพเรื่องของการใช้งานหน้าตาหล่อเหลาครับสวยงามล้อ two-tone นะครับผมแล้วก็คันนี้รุ่นนี้ก็เป็นเดิมๆเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพาไปชมครับเจ้าตัว 2.8 ขับ4 4 wheel ด้านในเบาะเขาสีอะไรยังไงของแท้ต้องสีอะไรมาเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับไปดูกันครับแล้วดูใส่ชุดมานะทั้งผมเสื้อกางเกงเอาโนทีคุณผู้ชมรองเท้าน้ำตาลกันมาอีกเจอกับตัวของเบาะของเขาอีกนะครับภายในของ 2.8 นะจะเป็นตัวสีแบบนี้นะครับผมสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลชามัวนะครับผมแล้วก็ตัวของบางคนเรียกน้ำตาลปี๊บก็มีนะครับก็จะเป็นโทนแบบนี้นะครับผมสวยงามเลยซึ่งตัวถ้าเป็นตัว 2.4 นะครับเขาก็จะเป็นตัวเบาะน้ำตาลเข้มนะครับแหมเห็นไหมกลืนกันไปเลยซึมกันเลยทีนี้นะครับสวยงามนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังแผงประตูต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแถวนั่งแถว 2 กับแถว 3 ด้วยครับสวยสะอาดพร้อมใช้ครับด้านหน้าของผมตอนนี้ก็จะเป็นในตัวของไฟนะครับก็จะโทนของสีขาวเข็มมาตรวัดต่างๆก็สีฟ้านะครับพวงมาลัยตัวนี้มัลติมาให้ insert เป็นลายไม้ดำนะครับนี่ลายไม้ดำดูดีเลยนะสวยงามนะครับแล้วก็ไอ้พวก insert ตัวลายไม้นี่ก็ใช้ไปยันของตัวหน้าใหม่เลยทีเดียวนะครับตัวนี้สวยหน้าจอระบบแบบสัมผัสนะครับ Air Auto ปุ่มขับ2ขับ4ก็อยู่ด้านหน้านะครับใช้งานได้ง่ายๆเลยทีเดียวมาถ้าสเปคแบบนี้นะบางที 2.4 อาจจะยังไม่พอสำหรับคุณผู้ชมนะสำหรับในเรื่องของการใช้งานต่างๆเอา 2.8 ไปเลยไหมบางที 2.8 แหมอีกนิดนึงนะขยับเป็นขับ 4 ไปเลยกับราคาเบาๆนะครับผมราคาที่คุ้มค่าเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าว่าเจ้าตัวท็อป 2.8 4 wheel คันนี้ราคาเท่าไหร่ไปชมกันครับราคาครับคันนี้อยู่ที่ 899,000 บาทปี 2019 ครับ4 4 wheel สภาพภายในอย่างที่บอกอย่างที่เห็นนะครับสวยงามน่าใช้นะขับขี่ดีนะครับใครสนใจก็ทักกันมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลย 0837777747 และ 0837777757 ที่โตออโต้คาร์ครับ